เกิดมาแล้วอยากก็อยากเข้าใกล้ชิดถวายผ้าพระองค์ท่านเสด็จมาเยือนเมืองอุบลค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่หน้าประวัติศาสตร์จังหวัดอุบลราชธานีต้องบันทึกไว้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีคุณป้าสุชาดาบุญหล้า เจ้าของร้านขายผ้าไหมสุชาดา วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ที่บริเวณสนามบินอุบลราชธานี เป็นผู้หนึ่งที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารอรับเสด็จ และนำผ้าไหมลายกาบบัว ซึ่งเป็นผ้าไหมลายประจำจังหวัดอุบลราชธานีสีฟ้า ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แด่สมเด็จพระนางเจ้า ได้เล่าถึงความประทับใจ และความปลาบปลื้มที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด
แล้วอยากก็อยากเข้าใกล้ชิดถวายผ้าพระองค์ท่านเสด็จมาเยือนเมืองอุบลค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มพิเศษเลยค่ะ มีน้ำตาไหลเลยค่ะ ท่านไม่ถือพระองค์เลยค่ะ ท่านเอามือมาลูบมือ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ หายเหนื่อยเลยพระท่านยิ้มให้อย่างเมตตา พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะท่านยิ้ม ในตาท่านมีเมตตามากค่ะยิ้มหวานค่ะน่ารักค่ะ ท่านท่านน่ารักมากค่ะ ท่านไม่ถือพระองค์เลยค่ะ ท่าน เข้าถึงพระสงฆ์นิกรทุก หมู่เหล่าเลยค่ะ
คุณป้ายังได้เล่าถึงความเป็นมาผ้ากาบบัวว่าเป็นลายประจำจังหวัดอุบลราชธานี มีการประกาศให้เป็นลายผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดเมื่อปี พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อาจทอด้วยฝ้ายหรือไหม ประกอบด้วยเส้นยืน ย้อมอย่างน้อยสองสี เป็นริ้วตามลักษณะซิ่นทิว ทอพุ่งด้วยไหมปั่นเกลียวหางกระรอกมัดหมี่และขิด